อีกมิติของลูกเสือไทยกำเนิดจากความรักและสิเนหาของชนชั้นปกครอง Wayufilm Production บรรจงถ่ายทอดความงดงามของลูกเสือไทย อันเต็มไปด้วยมิตรภาพและกิจกรรมสนุกๆ ของลูกผู้ชายชาตรีต่างลักษณะนิสัยสองคนที่รักกันยิ่งด้วยสิเนหา ม่อน หัสวัชชน สวมวิญญาณ acting coach สอนการแสดงให้เด็กฝึกในหนังวายออนไลน์เรื่องใหม่ ลูกเสือ Boy Scout นำแสดงโดยสองนักแสดงหน้าใหม่ พีอติชาติ และฟลุกดนุพล ฟลุกดนุพล รับบทเป็นราม หนุ่มน้อยเงียบขรึม เสียงเพิ่งแตกเนื้อหนุ่มได้ไม่นาน มีความแมนสุดขั้วใจเด็ด รักสันโดษ มีมนุษยธรรมใจอารี ชอบช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอกว่า เกลียดการรังแกคน โจ รณพร รับบทเป็นรุจหนุ่มน้อยวัยนมกำลังแตกพาน นิสัยสุดเกรียน ปากแจ๋ว เป็นคู่กัดกับเพื่อนซี้ที่ชื่อต้า เป็นประจำชอบแกล้งเพื่อนที่นิสัยอ่อนแอกว่า แต่ลึกๆแล้ว รุจเป็นคนที่รักเพื่อนมากที่สุดคนหนึ่งเลยนะ ควบคุมและกำกับการแสดงโดย นิชชี่ นิชภูมิชัยอนันต์ ปีพุทธศักราช 2543 ที่จังหวัดแห่งหนึ่งในภาคเหนือ วุฒิและราม หนุ่มน้อยม.3 ที่ไม่เคยได้คุยกันที่โรงเรียน ได้มาเข้าค่ายลูกเสือด้วยกันเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิต การเข้าค่ายครั้งนี้ทำให้วุฒิและรามได้ค้นพบตัวตน ในอีกมิติหนึ่ง ซึ่งเขาทั้งสองจะต้องตัดสินใจว่าจะรักษาตัวตนนี้ไว้ หรือปล่อยให้ผ่านเลยไปตามกาลเวลา ลูกเสือ Boy Scouts ภาพยนตร์ LGBTQ+ ออนไลน์ ว่าด้วยเรื่องของการก้าวผ่านช่วงวัย Coming of Age และการรำลึกบูชาจุดกำเนิดลูกเสือเมืองไทย ในอีกมิติหนึ่งที่น่าจดจำ พิสูจน์หนังเรื่องนี้พร้อมกัน ฉายตอนแรกในเดือนแห่งความรัก EP 1 วันที่ 23 กุมภาพันธ์ เวลา 19.00 น. EP 2 วันที่ 2 มีนาคม พศ 2565 เวลา 19.00 น. จะเสื่อมเสียหรือส่งเสริม มูมูชวนดูซีรีส์วายฝากให้คุณผู้ชมทุกท่าน ลองเปิดใจเข้าไปดูก่อน ดีไม่ดีอย่างไร ตัดสินใจได้ภายหลัง ท้ายนี้มูมูหวังว่า คุณจะชอบคลิปนี้ และหนังวายเรื่องนี้ ขอบคุณครับ